สวีเดนเปิดแนวคิด Future Combat Air System SAAB เดินหมากใหม่หลังยุค Gripen หลังจากที่โครงการเครื่องบินรบ Gripen อี เอฟ เดินหน้าเข้าสู่ระยะปฏิบัติการเต็มรูปแบบแล้ว ล่าสุดบริษัท SAAB เอ บี จากสวีเดน ได้เผยทิศทางใหม่ ภายใต้ชื่อ Future Combat Air System หรือ FCAS ซึ่งถือเป็นวิสัยทัศน์ระยะยาวในการพัฒนาระบบรบทางอากาศแห่งอนาคตของชาติยุโรปเหนือ ภายใต้กรอบโครงการนี้ SAAB ไม่ได้มุ่งเพียงสร้างเครื่องบินรบรุ่นใหม่เท่านั้น แต่เป็นการพัฒนาระบบเครือข่ายต่อสู้แบบบูรณาการ ที่ประกอบด้วยเครื่องบินขับไล่ยุคถัดไป โดรนขนาดต่างๆ ระบบ เอ ไอ ควบคุมภารกิจ และการเชื่อมโยงผ่านคลาวด์ข้อมูลยุทธธิ หรือ Combat Cloud โฆษกของ SAAB กล่าวในงาน Krigsflygssymposium สองพันยี่สิบสี่ หรือ เค เอฟ เอส สองพันยี่สิบสี่ ว่า FCAS ของสวีเดนจะไม่ใช่แค่เครื่องบิน แต่มันคือระบบคิดและรบที่สื่อสารได้แบบเรียลไทม์ระหว่างมนุษย์กับระบบอัตโนมัติ SAAB ยังยืนยันว่าประเทศสวีเดนจะคงความเป็นอิสระทางเทคโนโลยี ไม่พึ่งพาโครงการร่วมของยุโรปตะวันตก เช่น ฟรังโกเยอรมัน FCAS หรือ ยู เค อิตาลี Japan Tempest โดยแนวคิดของสวีเดน จะเน้นการออกแบบยืดหยุ่นที่สามารถผสานเข้ากับระบบนาโตหรือพันธมิตรประเทศอื่นได้ แม้ยังไม่มีต้นแบบเครื่องจริงเปิดต่อสาธารณะ แต่รายงานจากเจนส์ระบุว่า SAAB กำลังทดสอบเทคโนโลยี เครือข่ายควบคุมฝูงโดรน Royal Wingman และระบบ เอ ไอ Mission Management ในสภาพแวดล้อมจำลอง ซึ่งจะเป็นพื้นฐานของ FCAS รุ่นแรก ผู้เชี่ยวชาญด้านยุทธการอากาศของ Defense Aerospace วิเคราะห์ว่า นี่คือการเปลี่ยนเกมครั้งใหญ่จากยุค Gripen ที่เน้นเครื่องบินเดี่ยว มาเป็นยุค FCAS ที่เน้นการรบแบบระบบรวมศูนย์ หรือ System of System ซึ่งสะท้อนยุทธศาสตร์การป้องกันตนเองของสวีเดน ที่ต้องรับมือภัยคุกคามไฮบริดในภูมิภาคทะเลบอลติก กล่าวได้ว่า FCAS ของ SAAB คือหมากต่อไปของสวีเดนหลัง Gripen ไม่ใช่เพียงเครื่องบินรบ แต่คือแนวคิดใหม่แห่งสมรภูมิอากาศที่รวมคน เอ ไอ เครื่องจักรเข้าด้วยกันอย่างเต็มรูปแบบ ต่อจาก Gripen E สู่อนาคตยุคใหม่ FCAS กำลังบอกอะไรไทย เมื่อเรามองไปยังฟากฟ้าเหนือยุโรปเหนือวันนี้ เสียงเครื่องยนต์ Gripen อี เอฟ อาจยังดังก้อง แต่เบื้องหลังนั้น SAAB กำลังวางหมาก FCAS อย่างเข้มข้น เตรียมพลิกเกมครั้งใหญ่ให้กับยุทธศาสตร์ทางอากาศของสวีเดน และเป็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจนสำหรับกองทัพอากาศไทย การคิดแค่วันนี้ยังไม่พอต้องมองไปข้างหน้า สามสิบ ปี FCAS ไม่ใช่เพียงเครื่องบินรุ่นใหม่ แต่คือระบบการรบแห่งอนาคต รวมอากาศยานมีคนขับ โดรนรบอัจฉริยะ ระบบ เอ ไอ ควบคุมภารกิจ และการเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์ทุกลำ ทุกเครื่อง ทุกโดรนจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายเดียว ซึ่งสามารถตอบสนองภัยคุกคามได้ทันที สัญญาณ SAAB ส่งไปยังโลก โฆษกของ SAAB กล่าวว่า FCAS ของสวีเดนจะไม่ใช่แค่เครื่องบิน แต่มันคือระบบคิดและรบที่สื่อสารได้แบบเรียลไทม์ระหว่างมนุษย์กับระบบอัตโนมัติ ฟังแล้วแทบสะกิดใจนักยุทธศาสตร์ทุกคน นี่คือการพลิกโฉมยุทธศาสตร์อากาศสมัยใหม่ จากการเน้นเครื่องบินเดี่ยวแบบ Gripen สู่ระบบรวมศูนย์ หรือ System of System ที่สามารถต่อสู้ได้ในสภาพแวดล้อมจำลองหรือจริง โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพามนุษย์เพียงอย่างเดียว SAAB ยืนยันว่าพวกเขาจะรักษาอิสระทางเทคโนโลยีของสวีเดน และไม่พึ่งพาโครงการฝั่งยุโรปตะวันตก เช่น ฟรังโกเยอรมัน FCAS หรือ ยู เค อิตาลี Japan Tempest แต่ความยืดหยุ่นคือหัวใจ ระบบนี้สามารถเชื่อมโยงกับนาโตหรือพันธมิตรอื่นได้อย่างง่ายดาย นี่คือการเตรียมตัวรับมือทั้งสงครามแบบดั้งเดิม และภัยคุกคามไฮบริด ขั้นตอนและความก้าวหน้า แม้ยังไม่มีเครื่องบินต้นแบบ FCAS บินจริงต่อสาธารณะ แต่รายงานจากเจนส์ระบุว่า SAAB กำลังทดสอบ Loyal Wingman โดรนควบคุมฝูงบินร่วมกับเครื่องบินขับไล่ และระบบ เอ ไอ Mission Management ในสภาพแวดล้อมจำลอง ซึ่งจะเป็นพื้นฐานของ FCAS รุ่นแรก ผู้เชี่ยวชาญด้านยุทธการอากาศของ Defense Aerospace วิเคราะห์ว่า นี่คือการเปลี่ยนเกมครั้งใหญ่ จากยุค Gripen ที่เน้นเครื่องบินเดี่ยว มาเป็นยุค FCAS ที่เน้นการรบแบบบูรณาการเต็มรูปแบบ ไทยกับอนาคต Gripen E และ Beyond สำหรับกองทัพอากาศไทย การซื้อ Gripen อี เอฟ นั้นเป็นเรื่องความเหมาะสมในปัจจุบัน ราคาพอรับได้ ระบบสนับสนุนเข้ากับภูมิประเทศไทย และสามารถใช้งานยาว สามสิบ ปีขึ้นไป แต่ถ้าเรามองในมุมอนาคตทางยุทธศาสตร์คำถามสำคัญคือ เราจะหยุดเพียง Gripen E หรือมองไปสู่ยุค FCAS หรือ Gen ไฟว์ Plus เราต้องการเครื่องบินที่สามารถอัปเกรด ผสานโดรน และ เอ ไอ ในอนาคตหรือไม่ หากซื้อตอนนี้แต่ไม่วางแผนอนาคต เราจะตามหลังเพื่อนบ้านหรือไม่ คำตอบชัดเจน หากไทยต้องการความมั่นคงทางอากาศในระยะยาว ต้องมองให้ไกลกว่า สองพันสี่สิบ สองพันห้าสิบ เพราะ FCAS ของ SAAB กำลังสร้างภาพอนาคตที่เหนือกว่า Gripen E อย่างชัดเจน Gripen E วันนี้ เส้นทางสู่ FCAS วันพรุ่งนี้ Gripen E คือบ้านฐานแข็งแรงสำหรับไทย ใช้งานง่าย ดูแลไม่ซับซ้อน ราคาพอรับได้ แต่ FCAS คืออนาคตยุคหน้า เครื่องบินไม่ใช่สิ่งเดียว เอ ไอ โดรน และระบบเชื่อมต่อข้อมูลจะเป็นหัวใจของสงครามยุคใหม่ ถ้าไทยเลือก Gripen วันนี้ ต้องมองสายการอัปเกรด และความร่วมมือทางเทคโนโลยีกับ SAAB ด้วย นี่คือจังหวะที่ไทยต้องตัดสินใจ กล้าเลือกสิ่งที่เกินกว่าปัจจุบัน ไม่ใช่แค่ซื้อเครื่องบิน แต่ซื้อระบบการรบแห่งอนาคต สรุปแบบดุดัน เสียงเครื่องยนต์ Gripen E อาจยังดังก้อง แต่เบื้องหลัง SAAB กำลังเดินหมากอย่างต่อเนื่อง FCAS คือการบอกโลกว่าเราจะไม่หยุดอยู่ที่รุ่น สี่จุดห้า หรือ สี่จุดเจ็ดห้า และไทยที่เลือก Gripen วันนี้ต้องคิดถึง สองพันห้าสิบ ไม่ใช่เพียงวันนี้ หากเรามองข้ามการพัฒนา FCAS เราอาจตกเป็นผู้ตามในสงครามยุคหน้า หากไทยร่วมมือและสร้างสายการอัปเกรดไปพร้อม SAAB เราจะได้ทั้ง Gripen E วันนี้และ FCAS ในอนาคต นี่คือการลงทุนทางยุทธศาสตร์ ไม่ใช่เพียงการซื้อเครื่องบิน แต่คือการวางหมากอนาคตของกองทัพอากาศไทย สุดท้ายแล้วเสียงเครื่องยนต์ Gripen E เพียงคือจุดเริ่มต้นของสมรภูมิอากาศ แห่งอนาคตที่คน เครื่องจักร และ เอ ไอ จะทำงานร่วมกันอย่างเต็มรูปแบบ เขียนโดยเฮียเหลา นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสกกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ เฮียเหลา เสิร์ชทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ